ค่ะยิ้มไว้ค่ะยิ้มไว้ค่ะกล้องแพนไปแล้วพาโนนะคะพาโนยิ้มค่ะยิ้ม มาเหมือนไม่ได้ถูกบังคับไม่ได้ค่ะ
ประเทศไทยดิฉันก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาในงานวันนี้ซึ่งเป็นงานสัมมนาสัญจรครั้งที่3นะคะของ การความร่วมมือระหว่างสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยนะคะกับธนาคารแห่งประเทศไทยในพื้นที่ภูมิภาคนะคะ ในหัวข้อเรื่องของภัยในตลาดเงินและภัยในตลาดทุนนะคะซึ่งอย่างที่ท่านโฆษกได้เรียนไปนะคะว่าเรามีการจัดเนี่ยทั้งหมดใน3ที่ในพื้นที่ภูมิภาคก็คือขอนแก่นเชียงใหม่แล้วก็สุดท้ายก็มาที่จังหวัดสงขลาก็ต้องบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในพื้นที่เหมือนกันว่า ในการพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีพื้นที่ของเศรษฐกิจอยู่มันมีความจำเป็นมีความสำคัญในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเงินนะคะก็เลยเป็นพื้นที่ที่ต้องเรียนว่าทางสมาคมก็ได้คัดเลือกมาที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเพราะว่ามันก็เป็นการสร้างความรู้องค์ความรู้ให้กับพื้นคนในพื้นที่เช่นลงทุนเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งซึ่งจะเกี่ยวข้องกับภัยนะคะที่เราอาจจะเห็นอยู่บ่อยๆเรื่องของภัยการลงทุนหลอกลวงให้ลงทุนหรือว่าให้ข้อมูลของการลงทุนที่ไม่ครบถ้วนนะคะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เข้าใจว่าทางสมาคมก็อยากจะส่งเสริมให้มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะลงทุนต่างๆโดยเฉพาะในตลาดทุนของประเทศไทย ของเรานะคะ
ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้นะครับ คณาจารย์ คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมสัมมนา รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน น่าพิสมัยนะ ก็ควรจะลงทุนตราบใดชีวิตไม่ลงทุนก็ ไม่มีความก้าวหน้า ทางชีวิต อยู่เฉยๆก็ไม่ก้าวหน้าแต่ว่าต้องรู้เท่าทัน ต้องมีความรู้ต้อง สามารถที่จะ รู้เท่าทันกับขบวนการที่จะหลอกล่อเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคน โดยเฉพาะนักลงทุน ที่จะรักษาหรือว่าบางคนที่โดนเข้าไปแล้ว ก็จะทำอย่างไรให้จะสามารถรักษาสิทธิ์ของเราให้ได้
ครบ 35 ปี นะครับ งานหลักๆเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้ลงทุนรายบุคคลนะครับ แล้วก็เราเนี่ยเข้าประชุมผู้ถือหุ้น ของบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ในทุกบริษัทนะครับ ต่อเนื่องกันมาจาก นะครับตั้งแต่ปี 2549 นะครับ หลักๆเนี่ยเราจะ ไปประชุมเนี่ยเพื่อพิจารณา